แต่ว่าตอนนี้มันมีกระแสอีกหนึ่งกระแส บอกว่าบัตรเลือกตั้งของเราเนี่ยจากที่อยู่สองใบมันจะกลับไปเป็นใบเดียวอีกแล้ว
คือคือตอนเนี้ย ที่เขากำลังประชุมกันนะเถียงกันเนี่ยอยู่บนฐานว่าเลือกตั้งข้างหน้าใช้บัตรสองใบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
แต่ตอนนี้มันมีกระแส ว่าจะมีการกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวเนี่ยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะคะในฐานะของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสก็แถลงนะคะในฐานะของรองโฆษกของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังคงยืนหยัดสนับสนุนการใช้บัตรเลือกตั้งสองใบตามที่ได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและประกาศใช้แล้วค่ะเพื่อที่จะได้เพิ่มสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชนแล้วก็ในการแก้รัฐธรรมนูญในครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นเจ้าของร่างด้วยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้พูดถึงการนำร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสกลับไปแก้ไขไว้ในฐานะที่ตนเป็นกรรมาธิการมองว่าเรื่องนี้ก็ถูกต้องแล้วค่ะเพราะเมื่อกรรมาธิการเสียงข้างน้อยชนะการลงมติในรัฐสภาเป็นเรื่องปกติที่ต้องให้ทางกรรมาธิการนำร่างกลับไปแก้ไขมาตราอื่นให้สอดคล้องกับกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่ได้สงวนความเห็นเอาไว้เพราะถ้าเดินหน้าต่อไปโดยที่ไม่กลับไปแก้มาตราอื่นที่เกี่ยวข้องมันก็จะไปขัดกับการคำนวณสสบัญชีรายชื่อด้วยการหารห้าร้อยนะคะโดยคาดว่าจะมีการนัดประชุมกรรมาธิการกันสัปดาห์หน้าหรือว่าตามที่ประธานได้นัดประชุมนะคะแต่ว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าจะใช้เวลาในการพิจารณากี่วัน